สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้การใช้งาน Google Classroom ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการนำเอาคะแนนจากตัว Google Classroom นะครับ Export นะครับ หรือว่าส่งออกไปเป็น Microsoft Excel นะครับ เพื่อประมวลผลต่อ จะมีวิธีการยังไงเราไปติดตามชมกันเลยครับครับผมที่ห้องเรียนของเรานะครับ หลังจากที่คุณครูนะครับได้ทำการเรียนการสอนจนครบหน่วยการเรียนรู้ก็ดีนะครับ หรือครบเทอมหรือครบปีการศึกษานะครับ คราวนี้คุณครูอยากนำคะแนนที่ได้จากจากตัว Google Classroom นำออกไปประมวลผลนะครับ เป็นเกรดเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็มีวิธีการในการนำออกดังนี้นะครับเบื้องต้นเลยนะครับ ให้คุณครูมาดูที่ที่เกรดนะครับ หรือว่าคะแนนเมนูตรงนี้ คุณครูจะเห็นนะครับว่าคุณครูได้สั่งงานอะไรนักเรียนไว้บ้าง ตลอดทั้งเทอมเลยนะครับ ตลอดทั้งปีการศึกษาที่เราได้เรียนรู้กันมานะครับ ได้ทำการเรียนการสอน ก็จะปรากฏงานแล้วก็คะแนนนะครับ คะแนนของนักเรียนแต่ละคน คราวนี้เราจะนำคะแนนนี้นะครับ ออกไปประมวลผล คือในทาง Classroom นะครับ ทางตัวของ Classroom เนี่ยยังไม่ได้สรุปว่าเป็นเกรดอะไรให้เรา เราต้องนำคะแนนนี้นะครับ ออกไปใช้งานต่อ ถ้าเราอยู่ที่หน้าเกรดนะครับ เราก็จะพยายามหาว่า เอ๊ะ เราจะเอาตัวคะแนนเนี่ยนะครับ ออกไปใช้งานได้ยังไง ในเมนูเกรดนี้นะครับ จะไม่ไม่มีไม่มีปุ่มให้นำออกนะครับ คุณครูก็จะงงว่าจะทำยังไงนะครับ การนำออกนะครับ ให้คุณครูมาที่ Classwork นะครับ มาที่ Classwork ของเรา จากนั้นก็หาแบบฝึกหัดสักหนึ่งตัวนะครับ คุณครูคลิกเข้าไปเลยที่แบบฝึกหัด แล้วก็กดเข้าไปที่ View Assignment นะครับ ให้อยู่หน้าแบบนี้ จากนั้นนะครับ ให้เรามาที่รูปกุญแจตรงนี้ครับ แล้วเราสามารถเลือกว่าเราจะทำการดาวน์โหลดในรูปแบบไหนนะครับ จะมีอยู่สองรูปแบบ รูปแบบแรกนะครับ ผมจะดาวน์โหลดแบบที่เป็น ซี เอส วี ให้ดูก่อน เราดาวน์โหลดมานะครับ ตัว ซี เอส วี แล้วก็ทำการเปิด ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น เป็นไฟล์ที่เราได้จาก Classroom ในรูปแบบของ ซี เอส วี คุณครูเห็นอะไรไหมครับ ด้านบนตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวหนังสือมันจะเพี้ยนๆถูกไหมครับ เรากลับมาดูที่ Classroom ของเรา มาที่ตัวเกรดนะครับ จริงๆมันต้องเป็นภาษาไทยถูกไหมครับ ต้องเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราดาวน์โหลดเป็น ซี เอส วี เนี่ย จะเจอปัญหาแบบนี้ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันไม่แสดงผลเป็นภาษาไทย งั้นเรามาลองอีกวิธีหนึ่งแล้วกันครับ เรากลับมาที่ Classroom มาที่ Classwork เลือกมาสักงานหนึ่งนะครับ คุณครูเลือกมาสักงานหนึ่ง เข้าไปที่ Assignment ให้เจอหน้าแบบนี้นะครับ แล้วคุณครูมาที่เดิมครับ ที่รูปรูปฟันเฟืองตรงนี้ ใช้วิธีนี้ครับ Copy all grade to Google Sheet กดเข้าไปเลย โอเคนะครับ หลังจากที่เรากดการ Copy to Google Sheet แล้วเนี่ย ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ เห็นไหมครับ มีภาษาไทยแสดงผลได้ แล้วคุณครูสามารถประมวลผลได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ อาจจะใช้วิธีการคำนวณตรงนี้เลยนะครับ คำนวณทางช่องนี้เลยก็ได้ หรือคุณครูท่านไหนนะครับที่ไม่ถนัด ไม่ถนัดตัว Google Sheet นะครับ คุณครูอยากนำออกไปใช้ใน Excel ก็มีวิธีการดังนี้นะครับ ให้คุณครูมาที่เมนูไฟล์ แล้วเลือกดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นเลือกเป็นแบบ Microsoft Excel ตรงนี้เลย ทำการบันทึกไฟล์ แล้วก็เปิดดู ไฟล์ที่ได้นะครับ ไฟล์ที่ได้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ได้จากตัว Google Sheet แล้วเราทำการดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ Excel นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับตัวที่เป็นตัวนี้นะครับ ฝั่งขวามือตัวนี้จะเป็นไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดแบบ ซี เอส วี มาเลย เห็นไหมครับ สังเกตตัวนี้นะครับ สังเกตภาษาไทยด้านบนจะไม่แสดงผล จะมีปัญหา ส่วนตัวนี้นะครับเป็นการสร้างเป็น Google Sheet ก่อน จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดออกมาเป็น Excel นะครับ ก็จะมีการแสดงผลในหลายรูปแบบด้วยนะครับ มีการประมวลผลเป็นเปอร์เซ็นต์ มีอะไรให้เราเรียบร้อย เราก็นำไฟล์ที่ได้ไปจัดการต่อนะครับ ไปคำนวณเป็นเกรด คำนวณค่าโน่นนั่นนี่ตามที่คุณครูต้องการ โอเคนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการนำคะแนนที่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายรายหน่วยการเรียนรู้ รายเทอม รายสัปดาห์ รายปี ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณครูต้องการ โดยการดาวน์โหลดคะแนนจากตัว Google Classroom นำออกมาใช้ในตัว Microsoft Excel นะครับ ยังไงคุณครูก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้นะครับ แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ หากคุณครูกลัวนะครับว่าจะตามหาวิดีโอผมไม่เจอ คุณครูกดติดตามเลยนะครับ ครูกดติดตามไว้นะครับ คุณครูจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ